สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา couples extreme นะคะ อยู่กันที่โรงเรียนสอนว่ายน้ำของเด็กนะคะ
Manta Kids พระรามสอง
มาทดลองเรียนฟรีในครั้งแรกนะคะ แล้วก็ซื้อคอร์สเรียบร้อยได้กระเป๋าใบใหญ่ กลับไปใช้ทั้งครอบครัว ส่วนบรรยากาศภายในจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลย สำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นบรรยากาศภายในสถานที่นะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำนะคะ แล้วก็ จะมีตู้ล็อกเกอร์ให้ยืมนะคะ นี่เลย ค่ะ
Here we go!
แล้วน้ำพุขึ้นแล้ว น้ำพุขึ้นแล้ว นี่น้องเดลกำลังจะไปลงน้ำพุนะคะ ค่ะ เมื่อล้างตัวกันเสร็จนะคะ ก็จะ เริ่มเดินลงมา ค่ะ นี่น้องเดลมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเรียนนะคะ ส่วนเจ้าเดลเด็กแสบของเราก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ค่ะ <laughs> ชอบเลย up and down โอ้ว้าว ตอนนี้นะคะจะ เป็นการฝึกเริ่มให้เด็กๆนะคะ การหายใจ เจ้าเดลยังงงอยู่ค่ะ Teacher ฝึก ให้เด็กๆนะคะ ตีขาแล้วก็ให้ คุณพ่อคุณแม่นะคะ จับเพื่อพาเขาเนี่ยมาเอาบอลแต่ว่าให้เดินช้าๆเพื่อให้เขาหัดตีขาไปด้วย หรือเจ้าเดลจะมาถึงบอลไหม <laughs> มุ่งมั่น หน้าตามุ่งมั่นมาก มาแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว เย้ ฝึกให้หูจมน้ำอยู่นะคะ <laughs> ขาเก่ง เดินขึ้นไปนั่งแล้ว ฝึกดำน้ำนะคะ ก่อนจะเลิกคลาส Ready go แล้ว
และหากใครสนใจที่จะมาเรียนว่ายน้ำที่ Manta Kids นี่นะคะ อย่าลืมบอกว่าน้องเดลเป็นคนแนะนำมา เพราะว่าจะสามารถได้ใช้สิทธิ์เรียนฟรีเพิ่ม1ครั้งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย